มันสีนี้โลดตามโซไป ชีวิตคอยเลยเหี่ยว เหี่ยวยังไม่เอาไหน หากมีบักแฟนคนใหม่ แห้งเหี่ยวหายหัวใจเต่งตึง แห้งเหี่ยวหายหัวใจเต่งตึง
เฮ้ย เดี๋ยวโค้งไว้
ตื่นเช้าเฝ้าคิดถึงจู จูจูมันบอกคิดถึง
อีต้อยมึงหยุดหายสิได้ไหม
เฮ้ยช่างมันเถอะวะเอา น้ำตา
ล็อกเนี่ย
ไหลเป็นทางยาวยา
ไม่ปวดประสาท เสียรำคาญ
ว น้ำตาไหลเป็นทางยาวยาว
แม่งเสียไงวะ บอกให้หยุดก็ไม่หยุด
วัดความเศร้าได้หลายสิบ กิโล โอ้ บักแฟนี่เงา เมียเจ้าสิคงเป็นโล ทิ้งให้ เราเหี่ยวแห้งหัวโต แมงดา ขีบโอ๊กขีบทับขีบเย็น
กูบอกให้มึงหยุดมึงอย่าไม่เชื่อดิ
มึงจะมากไปแล้วอีสี เดี๋ยวมาถีบกูทำไม เฮ้ยอย่านะอย่ากัดกันหยุดออกไปละเออ เฮ้ย บอกว่าให้เลิกกันบ้าเหรอ กูร้องเพลงให้ดีๆหนักหัวมึงเหรอหนักที่ว่าเสียมึงนะไม่กูเสียไปหมด ไอ้ ไอ้ ฟังทำไม
อยู่
อะไรนะ เฮ้ยแหลกแล้วนะโอ้
ไม่หยุดสี
ย เอาอยากตบก็เอากูไม่ห้ามแล้ว
สีเป็นอีกแล้วเหรอพี่
ฮะ
สิวะ บอกให้หยุดได้ยินหรือเปล่า ยัง
ก็อีสีอ่ะมันหาเรื่องหนูก่อนนี่ ร้องเพลงอยู่ดีๆก็ถีบหนูอ่ะ
ระยำกัดกันเหมือนหมา เฮีย จะเอาอีกแล้วนะอยากให้ดูด้วย เก่งนักหรือมึงอีสี เก่งนักเหรอนี่นะเก่งนักเก่งนัก ลองกับกูกัน
เจ็บพี่เจ็บเจ็บเจ็บ
อวดดีใช่ไหมมึงอะฮะรู้ฤทธิ์กูหรือยัง
กลัวแล้วกลัวแล้ว
นี่นะมึงมา มึงหายข้าง
กลัวแล้
ร้องร้องเสียงดังนี่นะร้อง ทำไว้